มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศกินข้าวพาแลง ที่ครัวสวนผัก นะครับเนื่องในวันคล้ายวันเกิดของคุณนายต้อย นะครับ แทบทุกเทื่อนะครับพี่น้อง ถ้าสมาชิกในครอบครัว ตรงกับมื้อใดเป็นมื้อคล้ายวันเกิดเพิ่นก็สิพา จัดกิจกรรมนะครับร่วมกันกินข้าวปรึกษาหารือ สอบถามสารทุกข์สุขดิบนะครับในชีวิตครอบครัวราชการเนาะพี่น้อง นะฮะ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับครอบครัว ชีวิตการรับราชการของลูก นะครับ กะ มื้อนี้ก็คือกันนะครับ เป็น วันเกิดของคุณนายต้อยนะฮะ เนื่องในวันเกิดของแม่นะครับบ่ต้องการอิหยังมากไปกว่าเห็นสิ่งนี้นะครับพี่น้อง นะครับเดี๋ยวผมพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศ นะฮะ ว่าเป็นสิ่งใดเนาะพี่น้องเนาะ นะครับไปครับ สวัสดีครับพี่น้อง พาพี่น้องพาพ่อใหญ่ พานา นะครับ วันนี้มา ฉลองวันเกิดคุณนาย นะคุณนายต้อยเพิ่นนะครับเกิดวันนี้ละนะวันที่สามตุลา นะครับ เจ้าภาพเพิ่นเจ้าภาพใหญ่ <laughs> ฉลอง อ่าหมอเอ อ่าซึ่งได้รับ ย้ายมานะครับมาลงตำแหน่งใหม่ที่โรงพยาบาลกุดชุม นะฮะแล้วก็ปรับเงินเดือนสูงขึ้นนะครับจ่าโอ <laughs> ได้รับเงินเดือนสูงขึ้นนะครับ ก็มากินข้าวอยู่ครัวสวนผักนะครับวันนี้ อาหารการกินเยอะแยะมากมายมาได้พี่น้องกินของนำกันเด้อนะครับ อ่า
หลายครับหลาย
ก็มีมากมายหลายหลายอย่างนะครับ มีอย่างแน่นี่
ยำวุ้นเส้น
อ่า มียำมียำวุ้นเส้น มียำปลากรอบอันนี้ไม่ยังนี่
อันนี้อันนี้แช่น้ำปลา
เออนะครับ อ่ากุ้งแช่น้ำปลา
อันนี้ทอดปลากรอบ
อ่าทอดปลากรอบ
อันนี้กุ้งลวกจิ้ม
อันนี้กุ้ง กุ้งลวกจิ้มเนาะอ่า
ต้มยำ
อ่ามีข้าวผัดมี
ต้มย
โอ้หลายอย่างครับผม เดี๋ยวให้พี่น้องรอรอเบิ่งอาหาร อยู่โต๊ะนี้นะครับ อ่า มีความสุขครับวันนี้มีความสุขนะฮะข้าวครอบครัวมากินข้าว นะครับ มีความสุขมากๆเลย พร้อมหน้าพร้อมตามาเด้อพี่น้องได้กินข้าวนำกันครับผม อ่า <laughs> จะน้อยก็สิมีการเป่าเป่าเค้กนะครับ พี่น้องนะฮะเป่าเค้กคุณนายเพิ่น กะอวยพรให้คุณนายเพิ่นมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เฮงเฮงรวยๆทำมาค้าขาย อ่าเจริญรุ่งเรือง อ่าหน้าที่การงานกะให้สูงสูงยิ่งยิ่งขึ้นไปพุละ มีโอกาสได้เป็นนายกก็ได้เป็นนายกพุละ <laughs> อันนี้เว้าอันนี้เว้าเพื่อไว้นะครับ <laughs> อ่า ทีมงานนะฮะ ขอบคุณพี่น้องทุกๆกำลังใจกันแล้วกันนะครับ ที่กดติดตามกด subscribe กดไลค์กดกระดิ่งกดแชร์ นะครับให้ผู้ข่าวหมวดบุตรหรือคนไทโคกนะครับพาพี่น้องมากินข้าวมานี่ นะฮะนะก็มาฉลองวันเกิดคุณนายเพิ่นนะครับ นะฮะ
ำเผื่อความตัวเองค่ะ พอแล้วพอแล้ว มันเยอะแล้วครับ มามาพอแล้วค่ะพอแล้วอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว อุ้ยจักอะไรไม่ไม่แม่จะจูดแม่จะจูดไม่อันนี้อย่าเพิ่งเสียบ พอแล้วพอแล้วมันไม่มีที่จะเสียบแล้ว เดี๋ยวอย่าเพิ่งเสียบ เอาเร็วเอามือออก เห็นไหมมัน ลมมา ลมมาแล้วน่ะ
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you.
เดี๋ยว
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
เอาเอาละ
เอาเป่าด้วยกันเลย
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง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 
เอาเอาจะใครติดเป่าไหมล่ะ
โอ้ยน้ำลายใครน้ำลายใคร
เอาเออ เอาทุนการศึกษาให้น้องออมสินกับน้องออนิวเป็นทุนการศึกษาให้นะครับสามพัน
ออนิวสวัสดีครับ
บาท
ออนิวสวัสดีครับขอบคุณครั
นะครับสวัสดีครับเอาลูกอ่ะ
บ
ไปคนละใบตัวเนาะ
อ่ะจับแล้ว
สองพันคนละใบ สามเลย
อ่ะ เอา
เกียร์
ตามให้หน่อยตามให้หน่อย
เอียงเอียงเอียงเอาเรื่องมาให้แม่
ตามให้หน่อย เงินเงินเดือนที่โทรออกเงินเดือนที่โทรออก
อ่าไง
ขอพ่อใช้พอทีนึง
ขอพรได้เนี่ย
เอาต่อเลย สาธุ
เอาแล้วเดี๋ยวให้พ่อใหญ่นั่งกันนะ
น้ำมาให้
เอาเดี๋ยว
แม่บอกว่าเมื่อวานนี่ หัวหน้าให้
เอาเดี๋ยวลูกผู้ใดเอาเงินไว้พ่อแม่
เอาเงินหนีเราเงิน
มันมันนั่นเองเนี่ยเนี่ย
น้ำเอาเงินแน่เลยเอาเงินในพ่อเราเนี่ย
ว่า ย้อนเขาแล้วแล้วมาให้บ้าง
หัวหน้าให้โบนัส
ออมสินเนี่ย
ให้โบนัสผู้ละห้าพัน
โอ้
ทีละห้าพันแต่ว่าพ่อใหญ่เหลือบอกว่าให้กดกันไม่ได้นะก็กดแมน
บาท
โอ้พ่อเขาพ่อขึ้นแล้วรู้แล้ว
อันนี้
นิสัย
อันนี้ให้
ลูกไว้
อันนี้เป็นนี่ให้บักลาน้ำใจบักลาน้ำใจ
เอาเอาอันนี้เงินออมสิน
อันนี้เป็นน้ำใจ
เอาเอาเงินออมสิน
อ่า
อันนี้ให้พ่อใหญ่แล้วนี่นะเงินโบนัส
โอ้กลมกลมด้วยวะ
โอ้ผู้ใดบ่รักหลายแท้
โบนัสหัวหน้าให้ผู้ละห้าพัน
โอ้มันมัน
เดี๋ยวมัน
อ้าว
สองพันแล้วเนี่ย
บุญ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 พออีกทีนึง
อ่า
ไปเพื่อนเรียนสองวันมากับพ่อขึ้น
แล้วบอกว่าเงินเนี่ยเลยแต่ว่าแม่หาพันมาสั่นเอาสองพัน
ย้ายตำแหน่งใหม่ย้ายมาไหม
เวลา
ใหญ่มาอยู่แล้วใหญ่มาอยู่
พัน
อยู่ใกล้ๆบ้านแล้ว
โรงพยาบาลโรงพยาบาลกุดชุมแล้ว
ของคนวันเกิดชิ้นใหญ่ตัวนี้
จาก จากรพสตหัวงัว
อืม
พ่อใหญ่แข็งแรงแข็งแรงยังมีโปรแกรมว่าสิพาไปเที่ยวทางภาคใต้อยู่แล้วนี่
ว่าดี
เอ
ทางเหนือไปแล้วยังทางใต้
อ
กินเครื่องอีกได้เนาะ
วะ
ฝนตกมาเร็วๆฝนตกแล้ว
มานั่งเครื่องไปอีกเด้
อ่ะโอเค
โอเคโอเคโอเค
ครับครับ
อ้าว
ของขวัญวันเกิดค่ะลูกๆมอบให้
นี่อันนี้ลูกสาว ได้ ให้เอามอบให้ มอบให้แม่ วันเกิดของแม่
อ่า
ครับ
ขอบใจมากๆขอให้เจริญรุ่งเรืองทุกๆคนเจริญรุ่งเรืองเจริญรุ่งเรือง
เอาเอานิ้วทำดีๆเอานิ้วทำดีๆ
ค้าขายร่ำรวยร่ำรวยเฮงเฮงเฮง
เออ ขอบอกให้ครับพอนะครับวันนี้วันเกิดของคุณนายต้อยเพิ่น อ่ามอบให้กับพี่พอแล้วก็ขอ อ่าคำอวยพร
ก่อน
ขอพรจากพ่อนี่ล่ะ
สาธุ
เป็นนมเป็นนมดีดีน่า ดีน่า
มันตก
เอา พ่อใหญ่กองหนึ่ง
บำรุงกระดูกบำรุงไขมันบำรุงกระดูก
เอาขึ้นรถจังไปส่งบ้านนี่ของขวัญวันเกิดของฉันนี่ ชิ้นใหญ่มหาศาลเลย ลูกสาวได้ย้ายเขามารับตำแหน่งใหม่ ในวันที่สามตุลาที่โรงพยาบาล กุดชุม มันเป็นของขวัญวันเกิด ที่ภูมิใจมากๆเลยค่ะบ่มีค่าใดอัน ที่เปรียบได้ดอกเงินทองก็เปรียบบ่ได้ นี่คือของขวัญชิ้นใหญ่มากๆเลยให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน พ่อนายพ่อหัวหน้าดีๆหมู่พวก หักหอม เลื่อนกัน เร็วๆเงินเดือนลึกๆเออ
ให้ได้สองสามคันทุกปี
อ่า
นั่นนี่อะไรเงินเดือนเท่าไหร่
อ่าโอเคโอเค
เงินเดือนสองหมื่นกว่าละเด้เพิ่นอัพขึ้นเรื่อยๆเออดักอันจ้าเพิ่นก็คักแล้ว
ตัวกันตัวกันได้สองหมื่นกว่าแล้ววะ อ้าวตำรวจก็ได้ขึ้นขึ้นเร็ว
ง่ายตำรวจได้หลายอยู่
ขึ้นเร็ว
ประจำตำแหน่งอีกนี่ก็ประจำตำแหน่งอีก ผู้นั้นสี่หมื่น พญายหมวดบ่เห็นหยังจักเทือ
อ่าโอเคโอเคโอเค
เห็นได้ฮะ